สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU นะครับ จะมาคุยกับคนคนหนึ่งนะครับที่ผมเจอมานานนะครับอยากจะไปฟังเสียง ท่องมนต์ อาจารย์ปารณีเดี๋ยวเราจะมาคุยค้นหาตัวตนนะครับว่า อาจารย์ปารณีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือใครนะครับว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับวันนี้เรามาบวงสรวงกันที่วัดนางชีนะครับ ผมอธิษฐานให้เจออาจารย์ครับ สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาค้นหาตัวตนของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมประทับใจในเสียงสวดมนต์ อาจารย์ปารณี
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ปารณี นับชื่อยังไงครับชื่อตัวนี้ บางทีคนอ่านเป็นปราณี
ปาระนีค่ะ
ปารณีชื่อเดิมไหมอาจารย์
นะคะปาระนี ไม่ใช่ชื่อเดิมชื่อตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เกิดนะชื่ออัญชลี
อัญชลี
<laughs> ใช่ค่ะ
อาจารย์ปารณีเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่ก่อนถามแบบคนไม่เคยรู้นะครับเพราะว่าทางช่องไม่เคยไปดูอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์เป็นใครวะ
จริงๆก็ เรียนจบก็ปริญญาตรีนะคะแล้วก็สาขาก็การจัดการบริหารธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะ
สาขา การจัดการ ครับ
แล้วก็มาทำงานก็หลายที่มากนะคะประมาณ6-7ที่แต่ที่สุดท้ายก็คือที่บริษัทบุญรอดนะคะ
ครับ ครับ เฮ้ยอยู่บนรอดกินเบียร์ไหม
อยู่บุญรอดมา
เขามีสวัสดิการเบียร์ให้กินไหม
มีค่ะมี <laughs> สวัสดิการดีมากค่ะ
เนี่ย ฮะ สวัสดิการดีมาก
ใช่
พนักงานได้กินเบียร์ตอนปีใหม่เยอะไหมหรือกินแบบ
ได้ก็มีของแจกของรางวัล
โอเค
ก็เป็นลังๆนะคะ
นี่ก็คือทางที่ประสบการณ์ทำงาน
<laughs> ใช่ค่ะ
มาแต่งชุดนี้นะครับแล้วก็มาสวดมนต์เขาเรียกอะไรนะธรรมะบำบัดอะไรนะ
สุ มนตาขึ้นเสียงมนตาบำบัด
เด็กฟังแล้วขนลุกเลยนะครับ
<laughs>
ฟังขึ้นเสียงมนตาบำบัดนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำที่บ้านอาจารย์อีกทีนึง อาจารย์มาเป็นอย่างนี้ได้ไง
ก็ตอนนั้นก็ทำงานบริษัทด้วยแล้วก็ทำพวกธุรกิจเครือข่ายหลาย
ครับผม
ตอนนั้นทำรู้สึกจะทำของอ่ะไม่บอกแล้วกันนะคะแล้วเราอยากจะเก่งอ่ะคืออยากจะดึงตัวตนของตัวเองออกมา
ครับผม ครับ
แล้วก็เจอในเฟซเจออาจารย์ท่านหนึ่งก็เข้าไปดูแล้วก็เข้าไปดูเสร็จแล้วก็เอ๊ะเราก็อยากรู้ว่าเขาจะดึงตัวตนเราออกมายังไงตัวตนที่เก่งออกมายังไงอ่ะ
ครับ เขาจะหาจุดแข็งหรือจุดเจ๋งให้เราออกมาให้ได้อย่างผมนี่เขาต้องเดี๋ยวเขาก็ไปหา
ใช่
อาจารย์อย่างตัวเองอาจารย์เนี้ย หาตัวตนไม่เจอ
ตอนไหนคะ <laughs> ตอน
ตอนก่อนที่ไปเจอตอนก่อนไปหาตัวตน
ก็หาตัวเองไม่เจอก็เหมือนกับตัวเองก็อยากรู้ว่าทำอะไรแล้วมันจะดีอ่ะทำอะไรแล้วมันจะแบบคือจะรวยสักทีอ่ะอะไรอย่างนี้ก็ได้ไปเจออาจารย์ในเฟซแล้วก็
ครับ
แล้วก็ได้คุยกันแล้วก็เลยนัดอาจารย์ไปเรียนเรื่องจิตนะคะ
ครับ อาจารย์ครับก่อนนั้นไม่มีความเชื่อเรื่องจิตหรือเปล่าถามตรงๆ
ไม่เชื่อเรื่องไม่เชื่ออะไรเลยคือแต่เชื่อเรื่องมูเตลูไหมเชื่อพระอะไรก็ไหว้ปกตินะคะแต่ว่า
เพชร ไหว้พระขอพรตามปกติเหมือนคนทั่วไปทุกวันเนี้ย
อ่า ใช่
แต่ไม่ได้ใส่ใจ
หวยก็ซื้อหวยก็ซื้อแต่ว่าไม่ได้แบบว่าอะไรพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำเหมือนกันอือหือ
ครับผม แล้วไปค้นหาตัวตนได้บอกชื่ออาจารย์ได้เผื่อคนอยากไปหาตัวตนบ้าง
อ่า ก็อาจารย์ก็ดังอยู่นะคะอาจารย์โอนะชื่ออาจารย์ธนูนะคะ
อาจารย์ธนูอาจารย์
ธีรธรรมทองโหมถ่ายตอนนี้ก็เป็นด็อกเตอร์ธนูธีรธรรมทองโหมถ่ายนะคะ
ไปหาตัวตน
ใช่ก็คือไปเรียนเรื่องจิตวันแรกที่ไปเรียนแล้วก็วันแรกที่ไปเรียนแล้วก็
ให้ดูอาจารย์
เออ
ขอความเลยไปเรื่อยเรื่องจิตเนี่ยแฟนอาจารย์หรือลูกหรือเพื่อนเพื่อนนี่บ้าหรือเปล่า
ค่ะ
มันต้องมีคนบอกว่าอาจารย์ว่าอาจารย์ฉันเพี้ยนหรือเปล่า
คือจริงๆ จริงๆก็ทุกคนก็คงจะว่าโอเพี้ยนเพราะโอจะทำงานอย่างตอนที่ทำงานอ่ะโอก็จะดูพวกผีพวกอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่เหมือนคนอื่นเขาอ่ะ
เฮ้ยเป็นคนเห็นผีเหรอ
<laughs> ไม่คนเห็นผีด้วยก็ชอบดูหนังผีชอบดูเรื่องลี้ลับชอบดูอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วไปหาตัวตนแล้วอาจารย์เขาบอกว่าอาจารย์
ก็อาจารย์ก็สอนอาจารย์ก็ให้เหมือนกับว่าให้เราพูดพุทโธใช่ไหม
ปารณีเป็นไง ครับ
พูดพุทโธเสร็จแล้วก็บอกไม่ต้องสงสัยในสิ่งที่พูดอะให้พูดเร็วๆเร็วๆ
พุทโธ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 
แล้วสักพัก ใช่แล้วตอนนี้เสียงเราก็เปลี่ยนเสียงเราก็เปลี่ยนแล้วก็เราก็ร้องไห้
เฮ้ยพุทโธแล้วผมนะผมเคยไปนะครับคำท่องคำว่าพุทโธไปเรื่อยๆ
ใช่
แต่คือเสียงเราจะเปลี่ยนไปเอง
ใช่เสียงมันจะเปลี่ยนเป็นภาษาอื่น
คือภาษาธรรมหรือภาษาเทพที่ผมเคยทำคลิปไป
ใช่ก็เป็นภาษาก็คือจริงๆก็เป็นภาษาธรรมภาษาจิตเดิมที่เขาเรียกจิตเดิมจิตแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ
ก็ออกมาแล้วเราก็ร้องไห้แล้วเราก็ก็ร้องไห้อะไรออกมาเยอะแยะจนอาจารย์เขาก็อธิบายว่ากรรมเราติดเรื่องอะไร
อาจารย์ครับถ้าคนไปท่องครั้งแรกนะครับจะรู้สึกกับอย่างนี้คืออาจารย์ไปเนี่ยผมก็ไปเนี่ยอาจารย์เห็นคนอื่นท่องแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เราก็เอ้ยเห็นห้องเฮ้ยเขาพูดได้เราก็เราจะพูดได้ไหมเนี่ยเราคงพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าอย่างเราไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คิดว่าเราคงไม่เป็นแบบนั้นเออ
ครับผม ครับ ท่องไปอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็ได้แล้วก็
ค่ะ ท่องไปท่องไปท่องไปสักพักเราก็ร้องไห้เราก็ดูตัวเองว่าดูข้างในดูตัวเองว่า
เราเห็นตัวเองแล้ว
เออเราเห็นตัวเองว่าคือคนปัจจุบันเนี่ยดูว่าเราทำอะไรอยู่แล้วเราร้องไห้ทำไมเราก็แบบโอ้ร้องไห้เยอะมาก
ครับ ครับ
<laughs> แล้วก็นั่นแหละจน
ตอนนั้นไปกับใครอาจารย์
ไปกับเพื่อนนะคะ
เพื่อนมันว่าเฮ้ยเพื่อนกูไปแล้ว
เพื่อนก็ <laughs> เพื่อนก็งงนิดนึง
เพื่อนครับเพื่อนคิดไหมว่าเฮ้ย เป็นไปได้ยังไง
ไม่แต่คือเพื่อนเขาอยู่สายนี้อยู่แล้วเขาอยู่ในแก๊งของพวกร่างทรงอะไรอย่างนี้
อ๋อ เพื่อน พวกเขาไปอยู่แล้วอ๋อ
เพื่อนเขามีของเขาอยู่แล้วเขาจะเห็นนู่นเห็นนี่แต่โอ้อะไม่เห็นไม่เคยเห็นอะไรเลย
ครับ ครับ ครับ
อ่าฮะ นั่นแหละก็หลังจากนั้นก็เลยเรียนก็เลยลงคอร์สเรียนกับอาจารย์
ครับ
ก็ได้
ไอ้ข้อนี้เรามีค่าใช้จ่ายไงไหม
อ๋อของอาจารย์ก็มีค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงอยู่นิดนึง
คือ ผมบอกว่าการเรียนที่มามีค่าใช้จ่ายนะครับทำให้เราเรียนจบถ้าที่ไหนเรียนฟรีนะครับไม่มีทางจบเพราะว่ามันไม่มีค่าใช้จ่าย
เรียนฟรีมันก็ได้แต่ว่ามันจะไม่ได้ดึงศักยภาพ
ความตั้งใจน้อยอาจารย์ก็ไปเรียน
อ่า อ่า ใช่ค่ะ
เรียนไปเรียนมา
ก็เรียนไปแค่ครั้งหนึ่งเราก็ ถามอาจารย์ว่าเราสามารถที่จะบำบัดคนได้ไหมจะบอกได้เราก็เลยทำเลยก็มีพอเปิดโพสเสร็จว่าจะบำบัดคนก็มานะมาให้บำบัดแล้วเราก็บอกเขานะ
อาจารย์โพสต์ไว้ในเฟซอาจารย์ชื่อเฟซอะไร
โอ้ยนานแล้ว <laughs> ไปเก่าเปลี่ยนเฟซมาหลาย
อันนั้นเฟซเก่าเหรอ โอเค พอเป็นนี้แฟนว่าไง
ค่ะ เขาไม่ว่าอะไรค่ะแต่เขาก็แบบงงนิดนึงคือบางทีแบบเราบำบัดคนอะแล้วเราก็นั่งร้องไห้เราก็นั่งร้องไห้เองคือร้องไห้คือเหมือนกับว่าเราไปจับสภาวะของดวงจิตดวงนั้น
ครับผม
คือเหมือนกับไปเชื่อมกับอย่างเรา บางคนก็บอกว่าเขาโดนของมา แล้วเราก็สวดเสร็จแล้วเราก็คือความรู้สึกของดวงจิตนั้นอะมันมาที่เราไง เราก็เลยร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้เสร็จเราก็พยายามแบบว่าให้เขาอโหสิกรรมกันนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะ
อาจารย์ใครมาเป็นลูกศิษย์หรือมาฟังของอาจารย์เป็นคนแรก
คนแรก
พอนึกออกไหม
คนที่ใต้ค่ะคนแรกที่มาคนเนี่ยอยู่ใต้
ครับผม เขามาฟังสดๆหรือเขาฟังออนไลน์
เขาทักมาให้บำบัดให้หน่อย
เขาขึ้นมา
ก็พอ ไม่โทรทางโทรศัพท์
เดี๋ยวนี้นะครับที่เขารดน้ำมนต์อันนี้อาจารย์ก็ทำทางโทรศัพท์อยู่
<laughs> ทางโทรศัพท์คือ
แล้วก็ถ่ายทอดในกลุ่มด้วย ไลฟ์สด
ไลฟ์สดอันนั้นคือไลฟ์สดก็คือให้ทุกคนได้ดูได้ฟังกันแต่ถ้าส่วนตัวมันก็จะมีแบบ
อาจารย์
ของใครของมันเนาะ
แต่ทางที่ดีต้องของใครของมัน
คือจริงๆฟังได้หมดแต่ว่าถ้าอยากที่แบบว่าบำบัดส่วนตัวมันก็จะเป็นเจาะของคนนั้นไปเลย
ฟังได้หมด ไอ้ที่เข้าไปดูในช่องของอาจารย์เองนะครับคือไลฟ์สดอยู่ประจำทุกวันเท่าไหร่
ค่ะถ้า จริงๆทุกถ้ามีพลังใช่ไหมก็จะวันพฤหัสอะไรอย่างเงี้ย
ดีที่สุด
ส่วนมากจะไลฟ์วันพฤหัส หรือไม่ก็คือแล้วแต่ตามเวลาตามจริงๆตามวาระนะว่าเรามีพลังตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เดี๋ยววันพฤหัสไหนนะครับผมจะก๊อปปี้ไลฟ์ของอาจารย์มาออกทางช่องให้ดูนะครับ แต่วันที่7อาจารย์จะมีงาน
วัน ใช่ค่ะวันที่7 กรกฎาคมก็จัดงานไหว้ครู
อาจารย์ของอาจารย์นี่ไหว้ครูอะไร คือไหว้ครูทุกคนอาจารย์ของอาจารย์เนี่ยไหว้ครูอะไร
ไหว้ครูก็ ไหว้ครูคือครูปู่ฤาษีครูพญานาคครูนารอดครูเทพมีหมดค่ะ
นี่
<laughs> คือที่บ้านมีหมด
ครับไอ้ที่บนบำบัดเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่อาจารย์
ใช้เวลาจริงๆก็ประมาณ แล้วแต่นะประมาณ45 นาทีอ่ะ
45 ที คือไอ้คาถาหรือมนต์ที่ออกเนี่ยมันเกิดจากจิตใจหรือเกิดจากอะไรอาจารย์
จิตข้างในค่ะคือวาจาข้างใน
ไอ้ครับ ครูบาอาจารย์ข้างใน
ใช่
คือมันจะอาจารย์เคยสังเกตว่ามันซ้ำกันไหม
ไม่ มันคือสำเนียงอาจจะคล้ายๆกันการร้องบางครั้งอาจจะซ้ำๆกันแต่มนต์ที่ใส่ไปไม่ซ้ำกัน
คือในกลุ่มของที่ถ้าใครเคยฟังธรรมบรรลุ ธรรมบันดาลเหมือน
อันนี้เป็นพระธรรมบรรลุ
ธรรมบรรลุอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับถ้ากลุ่มธรรมบรรลุเขาจะฟังออกนะครับอย่างผมเนี่ยฟังไม่ออกนะครับพยายามฟังอยู่นะครับว่าของอาจารย์นี้ธรรมบรรลุหรือธรรมบันดาลหรือธรรมบรรลุ
คือถ้าฟังไม่คือถ้าฟังไม่ได้แต่ว่ารับพลังได้
ฟังไม่ได้แต่รับพลังได้
คือคำแปลมันแปลไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
คือบางคนจะมีพรสวรรค์ในเรื่องของการแปลภาษานี้แต่บางคนอ่ะคืออย่างโออ่ะก็แปลไม่ได้
ครับ แปลไม่ได้
มันไม่ได้แปลทุกแปลได้ทุกคนอ่ะฮะ
ครับ แต่ถ้าคนที่รู้จากอาจารย์โอเนี่ยก็แปลได้ถ้าคนเขาเข้าใจ
เขา จะเข้าใจว่าเราสวดคล้ายๆอะไรแต่คือแปลไม่ได้นอกจากว่า มันคือเขาเรียกว่าอะไรพรสวรรค์แต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
อาจารย์ครับ มันมีคนมาปามาสไว้ว่าเฮ้ยแบบนี้หากินมีไหม
อ่ะฮะ
มีไหมเอ้ยผู้หญิงคนนี้เฮ้ยสวดมนต์แบบนี้รักษาคนแบบนี้หากิน
ช่วงแรกอ๋อช่วงแรกที่โอไลฟ์สดอะก็มีเข้ามาแบบมีเข้ามาแบบว่า ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอก็บอกก็เสียงดังก็ไม่ต้องดูค่ะ <laughs> เสียงดังก็ไม่ต้องดูหรือไม่คือ
ลืมบอกไปตั้งแต่ต้นนะถ้าไม่เชื่อไม่ต้องดูตั้งแต่ต้นไม่ต้องฟังตั้งแต่ต้น
คือใช่คือช่วงแรกที่โอไลฟ์สดโอจะบอกว่าใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องฟังก็คือจะได้ไม่ต้องเป็นการลบหลู่กัน คือมันก็
คือไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปไม่ได้เปิดแล้วมันจะล็อกนะครับ
ใช่คือ
เปิดแล้วมันเลื่อนผ่านกัน
<laughs> ไม่คือไม่ ชอบดูหรือรำคาญเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย
ไปจิตไอเสียงบำบัดหรือจิตเสียงบำบัด ไออาจารย์โอไออาจารย์โอ
โอ้
เวลาไปบอกคนทั่วไปเนี่ยไอที่รักษาอยู่เนี่ยมันเป็นศาสตร์อะไร
ศาสตร์อะไรก็โอก็จะบอกว่าคลื่นเสียงมนตราบำบัดเพราะว่าเราโอจะใช้ขันในการวนเป็นคลื่นเสียง
คือ คลื่นเสียงมนตราบำบัด
ใช่
มันแก้อะไรได้บ้างหรือบรรเทาอะไรได้บ้าง
บรรเทาอะไรได้บ้างก็คืออย่าง
อย่างผมเปิดผ่านไลฟ์สดของอาจารย์ทุกวันพฤหัสเนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครลองไปเปิดฟังมันแก้หรือบรรบัดอะไรได้บ้างเดี๋ยวแก้เดี๋ยวมันเกินไปเอาบำบัด
บำบัดดีเพราะว่าเราไม่ใช่หมอ
ครับ
เราต้องบำบัดอย่างเดียวคืออย่างคนที่เขามีความทุกข์ใจใช่ไหม
ครับ ครับ
หรือสับสนเขาได้มาฟังเนี่ยมันก็จะเข้าถึงจิตเขาจะนิ่งขึ้น
ครับ ครับ
แล้วเขาก็จะคือบางคนถ้าฟังแล้วเขามี เหมือนกับเขาปวดเนื้อตามร่างกายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะคลายไปด้วย
อาจารย์
อย่างบางคนนอนไม่หลับอย่างเงี้ย
ผมเปิดฟังผ่านที่อาจารย์ไลฟ์สดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะคือบางคนถ้านอนไม่หลับก็มาฟังเขาหลับสนิท
คือคล้ายๆถ้าใครไปเจอของอาจารย์เอพลังพุทธคุณที่ดอนเมืองครับ อันนั้นไปเปิดไล่ผีได้
<laughs> นะ
เหมือนกับบทสวดมนต์ที่เราเปิดคาถาชินบัญชรอะไรนะครับเราเปิดไว้มันมีพลัง
ใช่ค่ะ แต่ก่อนโอเคยคือเขาบอกเขาโดนผีนะ โอก็แค่สวดแล้วก็จับมีดหมอมาเขาก็ร้อนเลยแหละ
มันไม่ผ่านนี่เลยเหรอ
ทางโทรศัพท์
ผ่านโทรศัพท์
<laughs> ก็คือเปิดหน้ากล้องกัน
ครับผม
แล้วเราก็นั่นแหละบำบัดกันค่ะ
อาจารย์ครับมีค่าใช้จ่ายไหมถ้าเขา
มีค่ะต้องมีค่าครูค่ะ
ค่าครูอาจารย์คิดยังไง
ก็แต่ก่อนนะโอคิด1,000ชั่วโมงหนึ่ง1,000แต่ว่าเหมือนกับว่าคือ ค
สมมติว่าไปตัวต่อตัวอะไรนะ 1,000
รูเขาบอกว่าบางคนอ่ะเข้าไม่ถึง ใช่คือแต่บางคนก็เข้าแบบไม่มีงบอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
บอกว่าอ่ะงั้นก็500
ครับผม
แต่ถ้า500ไม่มีก็ อย่างน้อยก็คือ300นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราต้องทำบุญและกายสังขารเราอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์โอ อาจารย์โอหรือโอ
โอ้ค่ะ
โอ
ไม่จัตวาค่ะ
เดี๋ยวก่อน ทำไมเราถึงไม่สามารถใช้เงินที่เขามาได้หมด นี่นะครับ ฟังไว้นะครับว่าไอ้เงินที่เขาให้ถวายเรามาเนี่ย เอาไปใช้ได้มา100ใช้ได้เท่าไหร่
ค่ะ
สมมติ 100 บาท
เราต้องแบ่งไปทำบุญอ่ะ30%
30%
ใช่
ที่เหลือยังชีพปกติ
ใช่ค่ะอือหือแต่ส่วนมากโอ้ทำเยอะกว่านั้น
นี่นะครับ อาจารย์ ตอนนี้สวดเวลาสวดนี่ต้องมามีสมาธิหรือต้องเข้ามีญาณ
ไม่ก็สวดได้เลย
ฟังนิดนึงนะครับว่าสวดยังไงนะครับ
อือหือ
ไม่มีขันนะครับ แต่ถ้ามีขันแล้วเนี่ย
ไม่มีขัน
ถ้ามีขันนี่มันจะขึ้นเสียงมันจะมีพลังมากขึ้น
ไม่ก็จริงๆก็คือใช้เสียงในการแบบวนแบบปรับพลัง
ครับ
งานนะฮะแต่ไม่มีขันโอก็สวดได้เหมือนกัน
เดี๋ยวอาจารย์โอ
ค่ะ
คนทั่วไปเนี่ย คนที่เขาเป็นนักบำบัดหรืออะไรเนี่ยเขามองอาจารย์โอว่าเป็นการรักษาแบบไหน คือ
ทางจิต
ทางจิต
ใช่คือเราคืออันเนี้ยเป็นรักษาเป็นไม่ใช่รักษาเป็นการบำบัดจิ
บำบัดจิต
ตในภวังคจิตซึ่งลึกกว่าจิตใต้สำนึกคือจิตในอดีตชาติหลายๆภพรวมกัน มันจะค่อยๆปรับทีละอย่างคืออย่างวันเนี้ยมาบำบัดใช่ไหมก็จะเป็นอีกบุคคลหนึ่งมาคือคุณเจอกรรม เหมือนกับเจอเหตุการณ์อะไรนะตอนเนี้ยทำให้คุณเครียดแล้วก็บำบัดในส่วนนั้น
ครับ
แล้วก็จะคล้ายๆขึ้นคือเหมือนกับเหมือนมิติใช่ไหมเราพบเจอกรรมช่วงไหน เราก็จะช่วงนั้นอ่ะก็เป็นเวลาที่เราจะต้องบำบัด คือเข้าใจโอไหม
คือ พยายามทำความเข้าใจอยู่นะครับ ว่าไอ้ศาสตร์เนี่ยนะครับ คือผมพยายามที่จะศึกษาทุกศาสตร์ในบนโลกใบนี้ว่าเขาทำอะไรกัน
คืออย่างคนที่เป็น
อาจารย์ อธิบายให้คนเข้าใจหน่อยว่าสิ่งที่
<laughs> อย่างคนที่ป่วย
ครับ
ที่ป่วยด้วยโรคซึมเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือในก็เป็นกรรมในอดีตของเขาด้วย
ครับ
ทั้ง
อ๋ออาการของคนป่วยที่ไม่มีเชื้อโรค
คือโรคที่ตรวจไม่พบหรือแม้แต่โรคที่ตรวจพบมันก็เป็นกรรมในอดีตทั้งนั้นนะคะ
ครับ
และเราเมื่อได้รับการสวดการบำบัดเนี่ยคือมันก็เหมือนเป็นการขอขมากรรม
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการ จะบอกว่าสลาย ได้เคลียร์กรรมอ่ะได้เป็นการเคลียร์กรรมแต่จริงๆถ้าทางพุทธศาสนาจะบอกว่าแก้กรรมมันไม่มีใช่ไหมล่ะ
ไม่มี
แต่อันเนี้ยเป็นการบำบัดด้วยคือเมื่อจิตเราดีขึ้นแล้วอ่ะ จิตเราสดชื่นขึ้นอ่ะ เหมือนเราไม่ได้ไปเกาะกรรมตรงนั้นอ่ะ
อาจารย์โอ
เข้าใจไหม
เดี๋ยวศึกษาไปก็เข้าใจเองนะครับคือพยายามอธิบายให้ FC ทางช่องนะครับ ที่ไม่เคยรู้สึกว่าศาสตร์เนี้ย มันมีศาสตร์มีอยู่จริง มีคนมาลองไหมมีคนมาลองของไหมว่าเฮ้ย สวดไปโง่ๆอย่างนั้นมีไหม
มี ก็มี คือคนที่มาลองของอ่ะเราก็จะเวลาสวดเราไม่รู้สึกอะไรหรอก
ครับ
มันเหมือนกับเขาว่าปิดกั้นเราอยู่แล้วเขาไม่ได้เปิดใจกับเรา
เขามีจิตที่เป็นอคติต่อเราอยู่แล้วครับ
ใช่คือแม้แต่สวดไปอ่ะเรารู้ว่าเราสวดให้เขาแต่เขาไม่เปิดรับเราแต่เราไม่ได้มีพลังสะท้อนกลับว่า
ครับ
คือถ้าโอสวดแล้วครั้งนู้นสัมผัสได้โอจะขนลุก คือว่าถ้าครูบาอาจารย์มาแล้วเราคือทางโอจะขนลุกว่าโอเคครูประสิทธิแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามาสวดแล้วโอไม่มีอาการอะไรโอก็รู้ว่าเขามาแบบไม่ได้อะไรอ่ะ
มีคนติดบทสวดอาจารย์ไหมครูอาจารย์โอไหม
ติดฟังใช่ไหมคะมีค่ะมีค่ะ
ติดฟัง
ใช่ก็มีฟังอยู่ <laughs> ที่แบบว่ามาบำบัดเรื่อยๆเขาก็เวลาเขาเครียดหรืออะไรเงี้ยเขานอนเราเขาปวดหัวเขาก็จะมาฟังหรือวันไหนขายของไม่ดีแล้วเครียดเขาบอกว่ามาย้อนเปิดฟัง
ครับ เดี๋ยวผมว่า
คือคลิปสามารถฟังได้เรื่อยๆย้อนหลังฟังได้ค่ะ
เปิดย้อนหลังฟังได้ คือก่อนที่จะมาบำบัดจริงๆแล้วอะผมฟังมาหลายเที่ยวแล้วแต่อยากมาฟังเสียงจริงๆในงานเดี๋ยววันที่ 17 วันที่ 7สวด
วันที่ 7 ค่ะ
มีงานไหว้ครูได้จะบำบัดที่ตอนกี่โมง
ประมาณไหว้ครูเสร็จรำเสร็จ
ไหว้ครูกี่โมง
ไหว้ครูก็เริ่มพิธีก็ 9:11 น.เลิก 9 โมง
บ้านเลขที่เท่าไหร่บอกเลย เดี๋ยวมึง
332
33ไอหมู่บ้านกว่าอาจารย์หมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านวรการ
หมู่บ้านวรการ
ซอย 7
ซอย 7มีเขตด้วยอาจารย์
ค่ะ
เขตไหน
เขตแบบแขวงบางมดเขตจอมทอง
แขวงบางมดเขตจอมทองนะครับ
ค่ะ
ก็
ก็คือได้ปากซอยอ่ะซอย38 แต่เข้ามาอีกซอยที่7
เริ่ม ครับ ครับ
นะฮะ
เข้าไปปุ๊บ
บ้านเลขที่332
ก็จะมีงานมีชุมนุมลูกศิษย์มา
ก็เพื่อนๆแหละไม่
ไม่มีลูกศิษย์
ได้รับใครเป็นลูกศิษย์ค่ะคือเป็นเพื่อนๆกันพี่ๆน้องๆ
มีเพื่อนๆ มางาน
<laughs> ใช่ค่ะ
ในงานก็จะมีพอรำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมี
ค่ะก็ถวายช่วงถวายประมาณ 11 โมง
ครับผม
ถวายเสร็จก็รำถวาย
ครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยด้วยนะครับว่าเป็นนางรำเปิดพระแม่ธรณีเปิดทรัพย์เปิดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยว่าเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะพอรำถวายเสร็จก็สวด
รำถวายเสร็จก็สักประมาณน่าจะประมาณบ่าย 2ตีไปประมาณน่าคิดว่าประมาณบ่าย 2เนี่ยน่าจะเริ่มสวดบำบัดแล้ว
ครับ สวดบำบัด
ค่ะ
ก็คือ คนไปร่วมงานต้องจ่ายตังค์ไหมถามตรง แล้วแต่จะร่วมทุนร่วมบุญนะครับ
ก็คือแล้วแต่ <laughs> ค่ะ ก็แล้วแต่จะร่วมค่าครูอะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่าครูนะครับ นี่ครับ อาจารย์โอ๊คขอเบอร์เลย ขอเบอร์ให้
085
085
092
092
9444
9444นะครับ บอกด้วยครับว่ารับทำพิธีอะไรกรรมอะไรบ้าง
ก็
รับ
<laughs> เราทำพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลถอนศาลเสาเอกเสาโท นะคะแล้วก็
เฮ้ย งงแล้วครับแต่ก่อนนะครับหน้าที่นี้มันเป็นของผู้ชายแต่เดี๋ยวนี้นะครับ
ก็ไม่คือเป็นทีมงาน ทำกันเป็นทีมงาน
เป็นทีมงานนะครับ
ใช่ทีมงานสหมิตรร่วมใจนะคะ
ทีมงานสหมิตรร่วมใจ
ค่ะ
รับทำอะไรบ้าง เอาก่อน
ตั้งศาลถอนศาลเสาเอกเสาโท
ตั้งถอนศาลก่อนจะถอนศาลก่อนเสาเอกเสาโท
ถอ น ใช่ค่ะ
แล้วก็
นั่นแหละก็พิธีกรรมบวงสรวงทั่วๆไปงานไหว้ครูอะไรอย่างเงี้ย
บวงสรวงทุกอย่าง
ใช่ค่ะอือฮึ
อาจารย์เดี๋ยวไอ้ที่ลำนางลำนั้นลำเปิดศาลลำอันนั้นมาตอนไหนนะครับก็ เข้าไปดูในเฟซอะไรครับอาจารย์
เฟซปารณี
สะกดนิดนึงไม่ใช่ปานีนะครับผมอ่านป
ปอ ปอปาสระอารอเรือ นอเนนสระอียอยักษ์กรัน
นอนเน นี่นะครับเข้าไปศึกษาในเพจก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางไปหาผมได้ศึกษาจนแบบว่าอยากรู้ว่าศาสตร์นี้คืออะไร
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ ปารณีอัปสรสวรรค์
เอ้ยอาจารย์ครับนี่ผมถวายค่าครูเหมือนกันตั้งใจเลยเนี่ย นี่ครับตั้งใจเลยเขาบอกว่าผมซื้อหวยไม่ถูก นี่อาจารย์ครับ นี่ ซื้อมา5 ใบแล้วครับ
อ่าฮะ
จะแจกเหลือใบเดียวเฮ้ยแต่ถวายอาจารย์ไว้หวยถูกไม่ถูกนี่อยู่ที่อาจารย์นะครับไม่ได้อยู่ที่ผม
<laughs> ตายแล้วอาจารย์
นี่ ตอนให้ตอน
ก็ไม่ได้เล่นหวยเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเขาบอกว่าผมไม่มีดวงซื้อถูกหวย
อ๋อโอก็ไม่มีโอก็ไม่มีแต่โอขอรับอันนี้เป็นขอให้ถูกนะคะ
ผมว่า นี่นะครับขอให้ถูกนะครับ
อ่า
ถูกไม่ถูกอยู่ที่อาจารย์นะครับเพราะไม่อยู่ที่ผมแล้ว
ขอให้ถูก
นี่ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บยังไม่จบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ยังไม่จบนี่ เอาไว้ไปขึ้นรถเมล์ไปรับหวยที่กองสลาก
โอ้โห
นี่
สาธุค่ะ
เวลาให้หวยใครนะครับเขาจะถามว่ามีค่าไปรับหวยที่กองสลากไหมนี่ให้เลย
เลขท้าย708
นี่นะครับคือเวลาให้หวยใครเนี่ยครับต้องให้เงินไปรับเงินที่กองสลากด้วย
เนี่ยมีเลข99ด้วยนะคะ
นี่นะครับเอาไว้ไปรับหวยที่กองสลากนะครับขอบคุณครับอาจารย์ปาละนี่เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องลำอีกทีนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ